สวัสดีปี สองห้าหกสี่ ครับ ห้า ปีผ่านไปแล้วนะครับ กับเหลียวหลังแลหน้า ห้า ปีผลงาน กับการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวชุมชนหนองกระเบียน ในการทำงานพัฒนาชุมชน และสืบสานประเพณีต่างๆ วันนี้ทางวัดหนองกระเบียนของเราก็จะมาสรุปผลงานการทำงานตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา ให้ทุกคนได้ชื่นอกชื่นใจต้อนรับเดือนแรกของปีกันนะครับ เรามาเริ่มกับโครงการแรกกันเลยนะครับ ที่พอนึกถึงทีไรก็จะมีภาพการทำงานระหว่างวัดและชุมชนที่เต็มไปด้วยความรักความสามัคคีให้เราได้อิ่มอกอิ่มใจกันทุกครั้งที่นึกถึงกันเลยนะครับ นั่นก็คือโครงการชุมชนคุณธรรมนั่นเองแหละครับ โครงการนี้เป็นโครงการที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีครับ ซึ่งเป็นการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนาชุมชน โดยมุ่งเน้นการเสริมสร้างความเข้มแข็งจากภายในเพื่อให้ทุกคนทุกครอบครัว และทุกหน่วยงานมีคุณธรรมเป็นสังคมที่น่าอยู่ ทางวัดหนองกระเบียนได้ทำงานร่วมกับชุมชนและมีผลงานอย่างต่อเนื่อง จนทำให้วัดหนองกระเบียนได้เป็นหน่วยอบรมประชาชนประจำตำบลนั่นเองล่ะครับ รวมไปถึงการทำงานชุมชนคุณธรรมต้นแบบที่ร่วมกับสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดและเครือข่ายชุมชนคุณธรรมต่างๆ โดยมีการศึกษาดูงานเพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กับชุมชนอื่นอยู่เป็นประจำ ถึงแม้ว่าทางวัดเราจะมีงานทางด้านการส่งเสริมคุณธรรมอย่างต่อเนื่อง เราก็ไม่เคยลืมงานทางด้านวัฒนธรรมประเพณี เรายังคงมีงานบุญต่างๆ ภายในชุมชนอยู่ตลอดทั้งปีเลยนะครับ เรื่องการส่งเสริมสุขภาพ ทางวัดเราก็ให้ความสำคัญเช่นกันนะครับ โดยเฉพาะในช่วงปี สองห้าหกสาม ที่ผ่านมาเราได้ประสบกับวิกฤตการณ์โรคระบาด เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ได้แพร่ระบาดไปทั่วโลก ทางวัดหนองกระเบียนของเราก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เราได้ทำสื่อออนไลน์เพื่อให้ความรู้ในการป้องกันแก่ชุมชน เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ภายในชุมชนของเราเอง ในส่วนกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพ เราก็มีการทำงานกิจกรรมร่วมกับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ สสส เพื่อรณรงค์ส่งเสริมโครงการต่างๆ ที่เกี่ยวกับสุขภาพของชุมชน เช่น งานบวชสร้างสุข งานศพปลอดเหล้า โครงการปลูกและกินผักอินทรีย์ชีวีปลอดภัย การศึกษาดูงานทางวัดหนองกระเบียนของเราก็ไม่ขาดนะครับ เราได้ออกไปศึกษาดูงาน หน่วยราชการ และมหาลัยราชภัฏ คณะสงฆ์ และการศึกษานอกโรงเรียนกศน เราได้ใช้ความรู้ที่ได้ศึกษาจากที่ต่างๆ และที่มีอยู่ในชุมชนออกไปจัดนิทรรศการในสถานที่ต่างๆ เช่น การจัดนิทรรศการเศรษฐกิจพอเพียงในมหาลัยสงฆ์มจร นิทรรศการหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ รวมไปถึงสถานที่ราชการในอำเภอบ้านหมี่ และนี่ก็คือการทำงานในด้านต่างๆของวัดหนองกระเบียนของเราที่ผ่านมาในระยะเวลาตลอด ห้า ปี โดยใช้หลัก สามสสามท สที่หนึ่ง เสียสละประโยชน์ส่วนตัวเพื่อส่วนรวม สที่สอง สามัคคีร่วมคิดร่วมทำช่วยเหลือกัน สที่สาม ส่วนร่วมการนำทุกภาคส่วนมาร่วมงานบวร และสามท ทที่หนึ่ง ทุน หมายถึงทุนทรัพย์และความรู้ ทที่สอง ทีม คือการทำงานเป็นทีม ทที่สาม ทำงานโดยยึดหลักธรรมอิทธิบาทสี่ ฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสา ทั้งหมดนี้ก็คือการทำงานโดยยึดหลักบวร คือได้ดึงบ้านวัดและโรงเรียน เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงาน จึงทำให้เกิดความเข้มแข็งความสามัคคีจากภายในของชุมชนนั่นเองล่ะครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ กับเหลียวหลังแลหน้า ห้า ปีผลงานของวัดหนองกระเบียนของเรา หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับผลงานที่ผ่านมานะครับ